12 สิงหามาศกราบเบื้องบาทน้อมเกล้าน้อมเกศี ถวายพระพรองค์มหาราชินี สดุดีพระแม่เจ้าของเหล่าไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทีมงานรายการสำรวจธรรมชาติ on the world รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ on the world ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้กำลังจะเข้าสู่วันมหามงคลยิ่งนะครับ คือวันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถพวกเราทีมงานสำรวจธรรมชาติขอถวายพระพรนะครับ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทีมงานสำรวจธรรมชาติและตัวผมนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดระนองในสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อที่จะมาดูกันว่าพวกเขาชาวบ้านที่นี่นะครับ มีการปลูกป่าชายเลนเพื่อถวายพระพรให้สมเด็จพระนางเจ้านะครับ แล้วเรามาดูกันซิว่าการปลูกป่าชายเลนของพวกเขาคืบหน้าไปถึงไหนครับ ไปติดตามชมในตอนนี้ครับ
ดินและน้ำลมและฟ้าป่าและเขา รวมกันเข้าคือทรัพย์สินแผ่นดินแม่ ฝากลูกไทยรวมใจพักรักดูแล เพื่อมอบแก่หลานเหลนไทยไปชั่วกาล นี่คือคำขวัญวันแม่แห่งชาติที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทย ในปีพุทธศักราช 2558 หากท่านผู้ชมติดตามรอยพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เสด็จไปเยี่ยมเยียนและทรงสำรวจความเป็นอยู่ การทำมาหากินของพสกนิกรทุกถิ่นทุกที่ โดยเฉพาะแถบถิ่นทุรกันดารตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมา ก็จะทราบว่านี่ไม่ใช่คำขวัญตามประเพณี แต่นี่คือน้ำพระราชหฤทัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงมีให้แก่ประสบนิกรชาวไทยไม่เคยเหือดหาย ด้วยห่วงอาทรต่อทุกประสบนิกรทั้งมวล ถ่ายทอดเป็นคำขวัญวันแม่ เพื่อกระตุ้นเตือนลูกๆให้ตระหนักในเรื่องดิน น้ำ ลม ฟ้า ป่า และเขา นี่คือสิ่งที่แม่เพียรทำเพื่อหวังมอบเป็นมรดกแก่ลูกหลานเหลนไทย เมื่อมีป่า มีน้ำ ลูกๆก็จะได้มีอยู่มีกิน ร่มเย็นเป็นสุขกันไปชั่วกาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเห็นว่าป่าไม้ในพื้นที่ต่างๆกำลังถูกแผ้วถางทำลายอย่างรวดเร็ว จึงทรงมีพระราชดำริให้มีการชักชวนประชาชนทั่วไป และข้าราชการส่วนต่างๆมาร่วมกันปลูกป่าเป็นตัวอย่าง เพื่อเป็นการชักชวนให้ประชาชนเกิดความรู้สึกรักและหวงแหนป่าไม้ จากพระราชดำริที่ทรงชักชวนให้ประชาชนปลูกป่า ทำให้ทั้งภาครัฐและเอกชนและหลายๆองค์กร หันมารณรงค์ช่วยกันปลูกป่า เช่นเดียวกับที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ที่น้อมนำพระราชดำริมาปฏิบัติในการปลูกป่าชายเลน เพื่อเป็นการฟื้นฟูผืนป่า ซึ่งวันนี้เอื้อยก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่บ้านเขาฝาชี ชุมชนที่ขนานไปกับลำน้ำละอุ่น ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนค่ะ
ลำคลองตรงนี้นะคะเป็นลำคลองที่ชื่อว่าคลองละอุ่นค่ะเป็นลำคลองที่จะไหลออกไปสู่แม่น้ำกระบุรีอะค่ะก่อนที่จะไหลออกไปสู่ทะเลอันดามันอีกรอบนึงนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ที่แวดล้อมด้วยป่าชายเลนนะคะเราจะเห็นสีเขียวๆเนี่ยก็คือป่าชายเลนตลอดลำคลองแล้วก็หมู่บ้านที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยคือบ้านละอุ่นค่ะเดี๋ยวเอ้ยจะเดินทางไปที่นั่นเพราะว่าพื้นที่ที่เนี่ยนะคะชาวบ้านเนี่ยเขามีความเป็นอยู่ผูกพันอยู่กับป่าชายเลนทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่จะมาร่วมกันปลูกป่าชายเลนเพื่อ ซ่อมแซมป่าธรรมชาติที่สึกหรอไปเนี่ยนะคะชีวิตของพวกเขาเนี่ยจะใช้ป่าชายเลนในประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันตรงนั้นเลยค่ะ
ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะเข้าไปที่ชุมชนเขาฝาชีกันค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure My Ship เป้สำหรับชาว outdoor เชื่อมคุณกับธรรมชาติถึงกัน บ้านเขาฝาชี เป็นชุมชนที่ขนานไปกับลำน้ำละอุ่น ซึ่งเป็นลำน้ำที่เปรียบเสมือนสายธารชีวิตของคนที่นี่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงขนาดเล็ก พึ่งพาอาศัยแม่น้ำและป่าชายเลนในการดำรงชีพ
ที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ จะเป็นท่าเรือที่เราลงเรือไปดูป่าชายเลนค่ะ เราไปดูว่าสภาพป่าชายเลนในธรรมชาติของพื้นที่คลองละอุ่นเนี่ย เขามีสภาพเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีการปลูกเสริมนะคะ เพราะว่าต้องการให้ป่าชายเลนเนี่ยมันขึ้นด้วยสมบูรณ์นะคะ เราจะล่องเรือกันจนกระทั่งไปจนถึงออกไปปากทะเลเลยค่ะ
คลองละอุ่นเป็นคลองธรรมชาติ ไหลจากเทือกเขามาลงแม่น้ำกระบุรี มีความยาวประมาณ 45 กิโลเมตร เราออกเรือชมบรรยากาศไปตามลำคลองละอุ่น สองฝั่งของแม่น้ำที่เราได้สัมผัส ก็คือผืนป่าชายเลนที่เป็นผืนใหญ่และค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ทีเดียวค่ะ
นายกคะชาวบ้านที่ละอุ่นเนี่ยวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงคะ
คือ ชาวบ้านนะครับ เพราะว่าชาวบ้านละอุ่นเนี่ยอยู่ข้างลำน้ำทั้งสองข้างนะครับเขาหากินกันโดยออกทะเลเป็นส่วนเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็มีการหากินโดยการวางลอบปูบ้าง วางอวนบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ตกปลานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นวิถีชาวบ้านที่ว่าหากินกันโดยข้างตามลำน้ำนะครับ
อยู่อย่างนี้เป็นประจำเลยทุกวันจะต้องมีคนออกมาจับปูจับปลา
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยอย่างพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ยคิดว่ามันมี เขาเรียกอะไรมีบทบาทต่อชาวบ้านยังไงมีประโยชน์ต่อชาวบ้านยังไงบ้างคะ
ป่าชายเลนเนี่ยครับที่เราได้ปลูกป่าชายเลนกัน ทุกปีนะครับเพราะว่าป่าชายเลนเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับ ที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ
ค่ะ
มันทำให้ระบบนิเวศของเราสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับ มีป่าป่าก็สมบูรณ์นะครับแล้ว สัตว์น้ำในพื้นที่ของอำเภอละอุ่นเนี่ยครับจะมีเยอะนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น พวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยจะเยอะมาก
อืม
เพราะว่าป่าชายเลนของเราอะมันเป็นป่าที่สมบูรณ์มากนะครับ
ค่ะ แล้วมีการดูแลรักษาพื้นที่นี้กันยังไงคะ
ก็การดูแลเราจะมีการรณรงค์ในการไม่ตัด ป่าชายเลนนะครับมีการปลูกเสริมกันทุกปี
ค่ะ อืม
นะครับ ก็จะปลูกในวาระสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันพ่อแห่งชาติและวันแม่แห่งชาติเราก็จะปลูกกัน
ค่ะ
ครับ และบริเวณพื้นป่าของเราเนี่ย จะมีการดูแลกันนะครับออกสำรวจดูแลกันตลอดนะครับของหน่วยป่าชายเลนด้วยนะครับ
อืม คือทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ป่าชายเลน
ครับผมทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะค่ะ
วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่จะขึ้นอยู่กับน้ำและป่าชายเลน ในช่วงเวลาน้ำตาย คือช่วงที่น้ำจะขึ้นน้อยกว่าปกติ ชาวบ้านก็จะทำการประมงกันบริเวณริมฝั่งคลอง ซึ่งเชื่อมต่อกันกับป่าชายเลน อย่างที่เราเห็นคุณลุงท่านนี้กำลังหาปูอยู่ค่ะ
ไม่ต้องใส่ ไอ้นั่นตั้งไว้บนนั้นแหละ
เดี๋ยวเรามาดูที่ชาวบ้านเขาปักปูอะนะคะเป็นคล้ายๆกับวางลอบปูอะช่วงเวลาที่น้ำลงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาปักแล้วก็เดี๋ยวพอสักพัก ทิ้งเวลาไปให้ปูมันเข้ามาในรอบแล้วเขาถึงจะมากู้อีกทีหนึ่ง ชาวบ้านเขาก็หากินอยู่ในพื้นที่อย่างนี้แหละค่ะ
แต่ในช่วงเวลาที่น้ำเกิด น้ำก็จะขึ้นเยอะจนท่วมพื้นที่ป่าชายเลน ชาวบ้านก็จะเข้าไปอาศัยพื้นที่ในการทำประมง อย่างเช่นการวางลอบปูตามซอกซอยของป่าชายเลน ซึ่งจะเรียกว่าในบางค่ะ เขาจะต้องออกกันไปตั้งแต่เช้ามืดเพื่อวางลอบปูดำ ปูดำเป็นปูที่ชอบอาศัยอยู่ในรู ปูดำจะขุดรูอยู่ตามใต้รากไม้ หรือเป็นดินบริเวณชายฝั่งทะเล ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน โดยมักจะพบชุกชุมบริเวณที่เป็นหาดโคลน หรือป่าชายเลนที่มีต้นโกงกางและต้นแสม ปูดำเป็นสัตว์น้ำอีกชนิดหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับที่นี่ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ชาวบ้านที่นี่จะมีรายได้วันละหลายพันบาทจากการจับปูดำ อย่างไม่ได้ไม่ได้เลย ก็จะได้ราวๆวันละ 500 ถึง 600 บาทค่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเพียงส่วนหนึ่งที่ต้องพึ่งพาอาศัยป่าชายเลนในการดำรงชีวิต และนำผลผลิตที่เกิดจากธรรมชาติมาเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว ส่งลูกส่งหลานให้ร่ำเรียนสูงๆ ป่าชายเลนจึงเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญต่อวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านของที่นี่ และนี่คือประโยชน์ที่ชาวบ้านได้รับแค่เพียงส่วนหนึ่งจากการใช้ป่าชายเลนค่ะ พักชมโฆษณากันสักครู่ ในช่วงหน้า เอื้อจะพาคุณผู้ชมไปดูป่าชายเลนที่ชาวบ้านได้ร่วมกันปลูกและอนุรักษ์ไว้ค่ะ ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure My Ship เป้สำหรับชาว outdoor เชื่อมคุณกับธรรมชาติถึงกัน ชาวบ้านที่นี่ไม่ได้เพียงแต่ตักตวงผลประโยชน์จากผืนป่าชายเลนเพียงอย่างเดียว ในทุกๆปีที่เป็นวันสำคัญ ชาวบ้านก็จะมารวมตัวช่วยกันฟื้นฟูและปลูกป่าเพิ่ม อย่างที่เราเห็นต้นกล้าเล็กๆที่ขึ้นอยู่ในบริเวณนี้ ก็คือต้นกล้าที่ปลูกขึ้นเมื่อปี 2558 ซึ่งชาวบ้านและหน่วยงานภาครัฐได้ช่วยกันปลูกเพื่อถวายให้แก่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ชาวบ้านที่นี่ได้ทำกันเป็นเวลาต่อเนื่องมาหลายปีแล้วค่ะ
พื้นที่เนี้ยเหรอคะหัวหน้าที่มีการปลูกป่าร่วมกันของชาวบ้านกับทางหลายๆส่วน
ก็พื้นที่ตรงนี้ เกือบทุกๆปี ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันของชุมชนตำบลบางแก้ว
ค่ะ
อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองก็มีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในวันสำคัญต่างๆ ก็ชุมชนชาวบ้านก็จะร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่ของป่าชายเลน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็คือเป็นต้นโกงกางใบเล็ก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็อายุปีกว่าๆกับ2 ปีแล้ว
มันก็สูงเนาะประมาณเอวเราละ
ครับ ครับ แล้วก็มีพันไม้หลายๆชนิด
ค่ะ
เพราะว่าอยากจะปลูกผสมกัน สภาพป่าจะได้เป็นกลับคืนเป็นธรรมชาติได้มากที่สุด
อันนี้มันต้องใช้เวลานานไหมกว่ามันจะโตเป็นไม้สูง
ก็ประมาณเป็น10 ปีแล้วครับ
ค่ะ
5-6 ปีก็เริ่มแตก พุ่มแตกก้าน แล้วก็จะอยู่กับเราตลอดไป
ค่ะ อย่างพื้นที่ป่าชายเลนในส่วนที่หัวหน้าดูแลเนี่ยนะคะมีขนาดกี่กว้างใหญ่ยังไงคะ
ครับ ก็พื้นที่ของผมที่ผมคุมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของ3 อำเภอ
ค่ะ
ส่วนนี้ที่เราอยู่ก็คือของอำเภอละอุ่น
ค่ะ
ตำบลบางแก้วนะครับ เข้าไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอำเภอละอุ่นหมดเลย
แสดงว่าป่าชายเลนที่ระนองเนี่ยมันกว้างมากมันเยอะมาก
ครับ คือป่าชายเลนของระนองเนี่ยมันจะไปตามเส้นทางถนนมาตลอดนะครับ
ค่ะ
เชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศเมียนมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะมาก
ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างการปลูกป่าเสริมขึ้นมาอย่างเงี้ยมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ครับแน่นอนครับ สภาพที่เสื่อมโทรมก็ระบบนิเวศดีขึ้น ความเป็นอยู่ของชุมชนชาวบ้าน
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่เสื่อมโทรมมาก่อน
ค่ะ
ก็มีการปลูก บางทีปลูกก็ ครั้งหนึ่ง สภาพ ร้อน น้ำยังถึงไม่ถึงก็มีการ ชาวบ้านก็ได้ก็ร่วมแรงร่วมใจปลูกซ่อมปลูกเสริมกัน
อืม
จนว่ามีต้นไม้ขึ้นมา
ค่ะเรียกว่าเป็นการทำงานประสานกันทั้งชาวบ้านทั้งหน่วยงานราชการ
ครับ ครับ หน่วยงานราชการ ต้องร่วมกับชาวบ้าน
ค่ะ
เป็น ชุมชนชาวบ้าน
วันนี้เราก็จะได้เห็นว่ามีชาวบ้านเนี่ยนะคะมีทางนายกอบต
ครับ ครับ
ค่ะมาอยู่ในพื้นที่พาเราไปชมพื้นที่ต่างๆของในคลองละอุ่นเนี่ยนะคะซึ่งเราก็ได้เห็นสภาพธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะแล้วก็เราก็หวังว่าเนี่ยต้นไม้พวกนี้ค่ะที่ชาวบ้านช่วยกันปลูกขึ้นมาทุกปีเนี่ย
ครับ
มันจะเติบโตเป็นไม้ใหญ่ต่อไปนะคะทดแทนส่วนที่มันเสื่อมสภาพไป
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีค่ะ ที่เอ้ยได้เข้ามาในพื้นที่ และก็จะได้ร่วมกับชาวบ้านปลูกป่าอีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากการปลูกป่าตามวันสำคัญต่างๆแล้ว ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันซ่อมแซมและปลูกเพิ่ม ในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำงานค่ะ ปลูกป่าเสร็จ เดี๋ยวเอ้ยจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูว่าป่าชายเลนที่อำเภอละอุ่น ถ้าเรามองจากมุมสูงจะมีความยิ่งใหญ่แค่ไหนค่ะ สิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการมาที่ตำบลบางแก้ว อำเภอละอุ่น ก็คือการขึ้นมาชมจุดชมวิวที่เขาฝาชีค่ะ ยอดเขาฝาชีเป็นสถานที่ชมวิวที่งดงาม โดยเฉพาะยามตะวันลับฟ้าในตอนเย็น เราจะสามารถมองเห็นวิวของคลองละอุ่น ที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำกระบุรี ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลอันดามัน อีกทั้งยังมีเกาะแก่งน้อยใหญ่กระจายอยู่เป็นจุด นอกจากวิวที่สวยงามแล้วเราก็จะได้เห็นแนวป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ เขียวขจีทอดยาวขนานไปกับลำน้ำ ป่าผืนนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างชีวิตให้แก่ชาวละอุ่น สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นป่าที่พวกเขารักและหวงแหน เพราะนี่คือทรัพย์สินของแผ่นดินแม่ และในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่จะมาถึงนี้ ทีมงานสำรวจธรรมชาติอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทย มาร่วมกันปลูกต้นไม้ สานต่อพระราชปณิธานของแม่ เพื่อถวายเป็นของขวัญแด่พระแม่ของแผ่นดินของพวกเราชาวสยามค่ะ
ผมขออัญเชิญพระกระแสของสมเด็จพระนางเจ้าที่เคยรับสั่งไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่านะครับด้วยปฏิภาณอันแน่วแน่นี้เช่นนี้นะครับจึงทำให้ประเทศไทยของเรานะครับมี ความร่มรื่นนะครับความร่มเย็นนะครับจากต้นกล้าเล็กๆเหล่านี้นะครับได้ถูกปลูกไปทั่วแผ่นดิน ได้ก่อให้เกิดกว่า ร่มไม้ใหญ่ขึ้นนะครับแม้ว่าป่าชายเลนแห่งจังหวัดระนองนี้อาจจะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่าการเติมเต็มเข้าไปนะครับจึงทำให้ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนี่แหละครับเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันปฏิบัติตามพระกระแสรับสั่งของพระองค์นะครับเราจะได้มีป่าเราจะได้มีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับอยู่กันไปนานๆครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนน้องๆในระดับประถมศึกษานะครับคือผมได้ตั้งโครงการตำบลของหนูเรามาดูกันซิว่าน้องๆจะเขียนเรียงความได้เก่งขนาดไหนช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างคุณค่าชีวิตในตำบลของหนูนะครับติดตามรายละเอียดและประกาศผลได้ทาง www.carabao.co.th หรือเข้าไปดูที่ Facebook ตำบลของหนูอย่าลืมส่งมาเพราะว่าจะมีทุนการศึกษาให้นะครับสัปดาห์นี้ขอลาก่อนครับแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ